วันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 ที่บ้านน้าเล็ก คนรักมิตรชัยบัญชา ถนนพานิชเจริญ จังหวัดเพชรบุรี มีงานทำบุญเพื่อที่จะเปิดบ้านน้าเล็กคนรักมิตรชัยบัญชาอย่างเป็นทางการนะครับ บ้านคนรักมิตรชัยบัญชาหลังนี้จะเป็นหลังใหม่นะครับที่ย้ายมาจากที่เดิมนะครับที่เคยอยู่ที่ ถนนคลองกระแสง นะครับ ย้ายมาโดยการสนับสนุนของกลุ่มลูกว่านะครับอาจารย์จำลองนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์นะครับก็นิมนต์หลวงพ่อแดง เจ้าอาวาสวัดท่ากระเทียมอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เมื่อลำดับญาติกันแล้วนะครับหลวงพ่อแดงเจ้าอาวาสวัดท่ากระเทียมนั้นมีศักดิ์เป็นหลานของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ วันนี้ก็เลยเป็นการร่วมกัน ทำบุญเพื่อระลึกถึงพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับเริ่มจากลุงเล็กสนั่นพยับพฤกษ์คนที่รักมิตรชัยบัญชา แล้วก็เปิดบ้านมิตรชัยบัญชาให้เป็นสาธารณะเพื่อให้คนเข้าเยี่ยมชมได้ตลอดเวลานะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับกลุ่มลูกว่าเพชรบุรีนำโดยอาจารย์จำลองบัวสุวรรณนะครับ สนับสนุนให้มีบ้านคนรักมิตรชัยบัญชาหลังนี้ขึ้นมาจนสำเร็จนะครับ และสุดท้ายนะครับ กลุ่มพวกเรานะครับกลุ่มวัยหวานวันวานจากกรุงเทพก็เป็นกองหนุนอีกกองหนึ่งนะครับที่สนับสนุนลุงเล็ก ให้เปิดบ้านคนรักมิตรชัยบัญชา วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ดีนะครับทำพิธีเปิดบ้านน้าเล็กคนรักมิตรชัยบัญชาหลวงพ่อแดงเจ้าอาวาสวัดท่ากระเทียมนะครับก็เดินทางมานะครับ พูดถึงวัดท่ากระเทียมแล้วก็จะเป็นวัดที่ มีเรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับอัฐิส่วนหนึ่งของพระเอกมิตรชัยบัญชาก็อยู่ที่วัดท่ากระเทียมนะครับ ที่วัดท่ากระเทียมนั้นมีหุ่นมิตรชัยบัญชาอยู่2หุ่นนะครับ เป็นวัดเดียวนะครับที่ทำเรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชาต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับ พระเอกมิตรชัยบัญชานั้น เสียชีวิตไปนานถึง55ปีแล้วนะครับ โดยเสียชีวิตเมื่อวันที่8ตุลาคมปี 2513 จากการแสดงภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองนะครับในฉากสุดท้ายของหนัง ต้องโหนบันไดลิงของเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะถ่ายฉากปิด ฉากจบของหนังนะครับ แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าฉากจบของหนังเรื่องอินทรีทองนั้น จะกลายเป็นฉากสุดท้ายในชีวิตจริงของพระเอกมิตรชัยบัญชา เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ขณะที่อายุเพียง36ปีนะครับ สมัยนั้นเรียกว่าช็อกวงการบันเทิงเลยนะครับไม่มีใครคาดคิด แต่สิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าสิ่งที่ทุกคนช็อกก็คือ เรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้นแม้ว่าจะผ่านมาอย่างยาวนานถึง55ปีนะครับ ก็ยังมีหลายกลุ่ม หลายคนนั้นช่วยกันสานต่อเรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชา จริงๆยังมีหลายคนนะครับที่รักและคิดถึงเพลงมิตรชัยบัญชา มีของรักของสะสมที่เกี่ยวกับเพลงมิตรชัยบัญชาเก็บไว้ที่บ้านอยู่หลายคนนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่สะดวกที่จะนำมาจัดแสดงให้ชมนะครับ เพชรบุรีนี่จะมี2ที่นะครับก็คือบ้านลุงเล็กสนั่นพยับพฤกษ์นะครับแล้วก็ที่วัดท่ากระเทียมของหลวงพ่อแดง มีเรื่องราวของมิตรชัยบัญชานั้นให้คนเข้าไปศึกษานะครับส่วนที่พิษณุโลกก็จะมีพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกของคุณบัญชาวาจาสุวรรณนะครับ ส่วนพวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานกรุงเทพนั้นหาฟิล์มหนังไทยเก่าๆเน้นหาฟิล์มหนังมิตรชัยบัญชานะครับ นำมาบูรณะนำมาแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอล สร้างบทพากย์นะครับแล้วก็ช่วยกันพากย์หนังมิตรชัยบัญชา เรียกว่าเป็นหนังที่หาดูได้ยากนะครับจากนั้นก็นำหนังมิตรชัยบัญชานั้น เดินออกฉายนะครับให้ คนที่รักคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับหนัง 16 มม.ของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้นได้ชมกันนะครับ หลักๆตอนนี้ก็คือเดือนละ1ครั้งที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เดือนละ1ครั้งอีกนะครับที่หน้าบ้าน น้าเล็กคนรักมิตรชัยบัญชาถนนพานิชเจริญจังหวัดเพชรบุรีนะครับ พวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานก็ ไปสนับสนุน กิจกรรมของคนที่ทำเพื่อรักเพลงมิตรชัยบัญชา เมื่อเสร็จจากพิธีทำบุญเปิดบ้านน้าเล็ก คนรักมิตรชัยบัญชาเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์จำลองบัวสุวรรณนะครับกลุ่มลูกว่า ก็นิมนต์หลวงพ่อแดงนะครับไปเยี่ยมชมบ้านโบราณนะครับที่กลุ่มลูกว่านั้น ได้รับอนุญาตให้ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม เชิงวัฒนธรรม เชิงประวัติศาสตร์นะครับ ก็มีด้วยกัน3หลังนะครับ3สถานที่ นี่หลังที่2นะครับ บ้านประนิสานะครับเดี๋ยวก็จะไปบ้านจันเพ็ญนะครับ ก็เรียกว่า ท่านขึ้นไปเยี่ยมชม แล้วก็ไปเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้กับ กิจกรรม ของกลุ่มลูกว่านะครับที่ดำเนินงานมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เพื่อที่จะเรียกว่าให้เป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับขึ้นมาบนเรือนบ้านจันเพ็ญนะครับ อาจารย์จำลองเองก็แทบจะไม่ค่อยว่างนะครับรับแขกผู้มาเยี่ยมชมตลอดเวลานะครับนี่ กำลังจะกลับนะครับก็ มอบเหรียญนะครับ เหรียญมิตรชัยบัญชาให้กับ ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ นี่ก็ ขึ้นรถกลับวัดท่ากระเทียมครับ